พระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิต กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติ เป็นประธานเปิดโครงการประชุมสัมมนาบุคลากรเผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กว่า เจ็ดร้อย รูปคน ที่หอประชุมพุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ได้มีพิธีเปิดโครงการประชุมสัมมนาบุคลากรเผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิต กรรมการมหาเถรสมาคม และในฐานะประธานกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติ เป็นประธานฝ่ายบรรพชิต นายจิรายุ อิสรางกูล ณ อยุธยา องคมนตรี เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ พร้อมกันนี้พระเถระ พระสังฆาธิการ นางสาวอโรชานันทมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ดอกเตอร์นิยมเวชกามา ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นางสาวชุติยาแก้วมณี รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ผู้บริหาร บุคลากรเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติ คณะกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด และองค์กรภาคีเครือข่ายกว่า เจ็ดร้อย รูปคนเข้าร่วม ทั้งนี้นายจิรายุ อิสรางกูล ณ อยุธยา องคมนตรีได้กล่าวถึงผลประเมินงานโครงการสืบสานงานพ่อ ต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ระหว่าง สอง ถึง สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาว่า เราได้รับความรู้จากผู้นำสงฆ์ทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวทในระดับเทศ และจะนำความรู้ขยายลงไปสู่ชุมชน ตนขอย้ำปฏิเวทเอาแนวทางความรู้จากมหกรรมไปเผยแผ่ให้เกิดผลเป็นพลังมหาศาลในการพัฒนาประเทศในแต่ละภูมิสังคม ในแต่ละจังหวัด ตำบล และหมู่บ้าน ขอเสนอความหวังอันนี้ต่อที่ประชุม องคมนตรีกล่าวทิ้งท้ายอีกว่า ขอฝากความหวังไว้กับทุกท่านที่มีหน้าที่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาระดับจังหวัดที่มารวมตัวกันในวันนี้ ให้ร่วมแรงร่วมใจธำรงรักษาพระพุทธศาสนา เพื่อให้พระพุทธศาสนายังคงเป็นมรดกทางจิตวิญญาณ อันประเสริฐเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต และเป็นหลักมั่นคงให้แก่สังคมไทยตราบนานเท่านาน ขณะที่นางสาวชุติยาแก้วมณีรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กล่าวถึงการจัดประชุมว่าการพัฒนาบุคลากรด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในยุคปัจจุบัน มีความจำเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากโลกได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทางเทคโนโลยีสังคมและวัฒนธรรม การเผยแผ่พระพุทธศาสนาจึงต้องปรับตัวให้ทันสมัย และเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยยังคงรักษาแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาไว้ บุคลากรต้องได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ทักษะเครื่องมือที่เหมาะสม ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการเผยแผ่ธรรม หลักการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ และปรับรูปแบบเผยแผ่ให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายตามแผนแม่บทการเผยแผ่พระพุทธศาสนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ไม่พลาดข่าวสารงานคณะสงฆ์กดติดตามและร่วมเป็นหนึ่งเสียงแสดงความคิดเห็นเป็นพลังขับเคลื่อนการทำงานให้กับเรา